สวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมก่อนอื่นพี่ขอบ่นนิดนึงเนาะจริงๆพี่ทำคลิปเสียมาสองคลิปนะผมก็จะเห็นว่าพี่ไม่ได้ลงมาสองวันอันนี้จริงๆนะเสียจริงๆครับผมแพ็คแรกเป็น Legendary นะครับผมแล้วก็อีกแพ็คหนึ่งเป็นอะไรนะ Guardian อะไรสักอย่างหนึ่งอะจำไม่ได้ครับผมที่มันแจก regen ระดับสองนะครับผมแต่นั่นแหละตัวก็ไม่ได้หรอก regen สองอะ <laughs> มันก็ไม่ได้หรอกแต่คลิปเสียนะผมพี่เปิด เจ ดับเบิลยู ในคลิปไปด้วยนะฮะก็ตัวไม่ซ้ำคือแบบเอาจริงๆนะเว้ยมันเสียมันเป็นปัญหาตลอดช่องรองก็เสียช่องรองนี้นั่งอัดคลิปคลิปอยู่เว้ยแล้วฟ้ามันลงตุ้ม บ้านพี่มีเครื่องสำรองไฟนะแต่ว่าคือไม่รู้เป็นอะไรครับผมมันลัดวงจรหรืออะไรไม่รู้คอมดับ พังพังทั้งคู่เลยทั้งสองช่องเลยคือจะเห็นว่าพี่ไม่ได้ลงทั้งสองช่องเลยนะผมคลิปเนี่ยช่องรองช่องหลักไม่ได้ลงอะไรเลยหรือว่ามันจะอยากให้พี่เลิกเป็นยูทูบเบอร์แล้วว่าหรือยังไง <laughs> เอาจริงๆพี่ก็อยากอยากเลิกทำอยู่นะเพราะถ้าพูดจริงๆครับผมถ้าวันหนึ่งพี่เลิกทำจริงๆพี่จะมาบอกทุกคนบอกแบบพูดจริงๆจังๆเลยนะผมเพราะเราอยู่กันมานานเนาะเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันนะผมอยู่กันมาตลอดเนาะก็โอเคเฮ้ยบน <laughs> มันบ่นแต่เริ่มจริงๆครับผมทุกคน เอ้ยดีนะตัวยังไม่ใช่เออรีตัวที่คลิปมันเสีย ตัวที่แบบว่ารีวิวได้ผมโอเควันนี้แพ็คนี้ยังอยู่ครับผมแพ็คมหากาพย์ที่เพื่อนๆนั้นเขาพูดถึงกันนะฮะว่าพี่ฮะอย่าไปเปิดตีแพ็คนี้นะฮะเพราะว่ามันให้เอากินพืชเราไปสู้กับกินเนื้อน่าเกลียดใช้คำว่าน่าเกลียดจริงๆครับผมถ้าแพ็คนี้พี่เล่นไม่ผ่านก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมทุกคนมาแพ็คฟรีๆเกลือๆแย่ๆแบบนี้จัดดีครับผม Earth Day Tour Earth Day Tour มันบอก อืมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันให้เราเอากินเนื้อใช่ไหมกินเนื้อไอ้กินกินพืชไปสู้กับกินเนื้อใช่ไหม เราต้องมีตัว damage ด้วยครับผมทุกคน โอ้เอาวะเซตโนต้องมาวะ แต่เลือดก็ต้องมีนะใช่ไหม มีตัว damage แล้วเลือดก็ต้องมีเฮ้ยแล้วมันให้ใช้กินพืช <laughs> โอ้โคตรน่าเกลียดเลยจริงๆว่ะทุกคนมันให้ใช้กินพืชทุกตัวฮะมีเพื่อนบอกเพื่อนตูบอกมาแล้วเพื่อนตูบอกมาแล้วไม่ต้องทำเป็น แหมทำเป็นแสดงให้ใช้กินพืชเพื่อนตูบอกมาแล้วว่าไปชนกับกินเนื้อทุกคนมันคุ้มไหมล่ะได้โมซาซออเมกาเทเลียมอันนี้พี่ได้ปลดล็อกแล้วนะผมทั้งสองตัวนี้เนาะได้แบบปลดล็อกแล้วเนาะก็ไม่รู้มาตีทำไมตีให้ทุกคนดูแล้วกันไปห้าแมตช์ด้วยกันถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม แค่บ่นตูก็นานแล้วตัวยังฮ่าฮ่าฮ่า นี่มันเกิดบ้าอะไรกันขึ้นเนี่ยทุกคน เปิดมาตัวแรกก็เจอกับอโรเลยเหรอ ถามจริง เอาไงวะเอาไงกับชีวิตวะแต่พวกนั้นมันเป็นนกไงไปจัดครับผม คลิปไหนที่มันค้างตอนเริ่มต้นแบบเนี้ยที่มันไม่ได้ไหลลื่นแบบว่าไปไปแล้วแบบมันเปิดตัวดีๆอ่ะ คลิปแบบเนี้ยค้างคือเสียอีกแล้วครับผม ตัวไม่รู้จะพูดไงเลยวะถ้ามันเสียอีกนะถ้ามันเสียอีกคลิปนี้นะพี่จะขอหยุดพักสักอาทิตย์หนึ่งนะผม พี่ว่าพี่ไปพักสมองก่อนดีกว่าว่าปวดหัวปวด โอ้ยแล้วตบสองเลยอ่ะโอ้ย เอ ไอ มันก็โหมาถึงตบสองเลยอะถามจริงนี่เขาไม่เรียกว่ารู้แล้วเขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ย โอ้โหเปิดมาปุ๊บตบเลยอ่ะ นี่ไมเกรนตูจะขึ้นอีกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ความดันตูขึ้นแน่เลยเนี่ยโอ้โห อืมมันสุดจริงๆนะทุกคน ช่างมัน ช่างมันไหนๆก็ไหนๆแล้วไปนอนบับเรียบร้อย แพ็คนี้พี่ไม่ได้หวังตีให้ชนะหรือจบนะผมมันไม่คุ้มกับเงินเขียวเลยมันเป็นแพ็คฟรีแพ็คฟรีที่แบบทุกคนก็สามารถเล่นเล่นได้เรื่อยๆอ่ะถ้าแพ้ก็เล่นเรื่อยๆครับผม ถ้าใครอยากได้โมตาก็ต้องจัดโอ้โหแล้วมันตีสองมาเลยหืมตบตะโยกเลยตัวว่าจะไม่ให้ลดเลือดซะหน่อยไป นอนโหตายหนึ่งครับผมเลือดลดสองบับปั๊บบักเรียบร้อย นี่รอบแรกโอเคก็จบไปในรอบแรกครับผม ไม่สวยเท่าไหร่ เอาจริงๆนะถึงจะแพ้มันก็ยังไม่น่าเกลียดเท่าคลิปตูเสียเอาจริงๆนี่ถ้าเสียเป็นคลิปที่สามนี่ตู ไม่ทำจริงๆนะจริงๆพอพอพักก่อนแล้วกันครับผมรอบสองจัดมา อะไรอ่ะ <laughs> ทำอะไรอ่ะเฮ้อ เฮ้อทุกกดยอมแพ้เลยดิ <laughs> เดี๋ยวทุกคนยอมแพ้เลยดิบ้างเดี๋ยวนะอุ้ยสามร้อยครับผมทุกคนสามร้อยฮะ เปิดตัวมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ โอ้ชิปแล้วปะจัดครับผมแพ็คฟรีๆแบบนี้ที่คุณนั้นสมควรตีเหรอ <laughs> คิดว่าตูจะพูดอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ <laughs> หมายถึง เอ ไอ นะไม่ได้หมายถึงทุกคนพี่รู้อยู่แล้วว่าทุกคนนั้นรู้ว่าไม่สมควรตี มันสมควรตีไม่ได้ดูสภาพดิดูสภาพดิ โอ้โหสุดจริงๆอะโอ้โหแล้วขยันชาร์จซะด้วย ขยันซะจังเลยมันเฮ้ย ขยันชาร์จซะด้วยสิครับผมทุกคน ได้เปรียบก็ได้เปรียบกว่า ยังจะมีหน้ามาชาร์จใส่ตูอีกโอ้โหเกือบตาย โอ้โห สุดจริงๆนะทุกคน สุดกว่านี้มีอีกไหมสุดกว่านี้มีอีกไหมทุกคนไป นอนเฮ้ยเอ้า โอ้ยมันเหลืออีกตัวเหรอวะ โอ้โห โอ้โหมันรอบละตัวเลยครับผมมือมืออันมีรอบละสองตัวด้วยเอาจริงๆอ่ะ แล้วชุบนะชุบนะมันเท่าไหร่ สามร้อยสามร้อยเงินเขียวสองตัวก็หกร้อยแล้วนะโอ้โหแพ็คฟรีๆแบบนี้คุณค่าที่คุณคู่ควรนะมาแล้วครับผมเซโนมาแล้ว เซโนสั่งสอนมันซะหน่อยดิลูกสั่งสอนมันซะหน่อยดีว่าอย่าเหิมเกริมไป นอนบับเรียบร้อยครับผม คือถ้ามันเอานกมาแบบนี้พี่ก็ไม่ว่าหรอก <laughs> แต่ทำไมต้องพ่วงกินเนื้อมาด้วยทำไมเองต้องพ่วงกินเนื้อมาด้วยวะ เอ ไอ โอ้โห โอเคทุกคนถ้าคิดในแง่ดีก็เล่นปั๊มๆไปได้สองสามรอบสองสามรอบก็ยังดีอะผมเพราะแพ็คมันฟรีไงไป นอนวากมาแล้วปั๊บปั๊บ ฟับตบหน้าหันเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบที่สองครับผม ไม่สวยเหมือนเดิม เหนื่อย เหนื่อยใจกับ เอ ไอ จริงๆรอบสามจัดมา แล้วเมื่อวานพี่ก็ทำคลิปดี แน่ <laughs> เล่นแน่รอบสามเหมือนมีเพื่อนบอกว่ารอบสามมันทำให้ตายใจใช่ไหมมีเพื่อนบอกจริงๆเพื่อนบอกว่าพี่ห้ารอบสามมันทำให้ตายใจมันเอานกมา โอ้โหทุกคนไม่ว่าจะชุบไม่ว่าจะชุบหรืออะไรนะผมมันเก็บสามร้อย ไม่ว่าจะชุบหรือจะฮิวมันเก็บสามร้อยฮะเพราะฉะนั้น เอาไงดีวะ one shot มันจะได้ไหมมันจะถึงป่าวะ one shot เนี่ย พี่ว่าไม่ถึงว่า สี่พันสอง สี่พันสอง โอเคไปจัดครับผม รอบสามเพื่อนบอกมันทำให้ตายใจฮะโดยการที่มันเอานกมาสามตัว แน่ แน่ เรียมเยอะนักเหรอฮะไอ เอ ไอ น้อย ถ้าคลิปตูไม่เสียนะ และดีนะมันไม่ได้เสียคลิปนี้เอ้าแล้ว เดี๋ยวนะตอนเริ่มต้นมันก็เสียอยู่ดีกว่าเห็นมันค้างๆไปเห็นมันค้างๆมันอาจจะเสียก็ได้ ช่างมัน ตูบ่นไปแล้วให้ทำไงวะถ้าคลิปมันเสียใช่ไหมพี่ก็ไม่รู้จะทำไงแล้ววะพี่เหนื่อยวะเหนื่อยกับการทำคลิปจริงๆใช้คำพูดงี้เลยเหนื่อยกับการทำคลิปมากๆนะทุกวันเนี้ยอยากเลิกทำไปให้มันพ้นๆละ <laughs> เออบางทีบางทีมันก็มีอารมณ์แบบนี้ขึ้นมาจริงๆนะแต่แบบเว้ยเราอยู่กันมานานไง เฮ้ยเราทิ้งทุกคนไม่ได้ฮะ พี่ทิ้งใครไม่ได้พี่ก็ต้องทำต่อไปต้องสู้กับ เอ ไอ มาต่อไป ตราบจนกว่าพี่จะแก่กันไปข้างนึง เดี๋ยวพี่ว่าพี่จะ stream เกมอื่นๆบ้างแล้วเฮ้ย โอเคพี่ไปดูการ์ตูน Minecraft มาเว้ยหนังอะลงภาพยนตร์อะโคตรสนุกเลยพี่ไม่เคยเล่น Minecraft นะก็เคยเล่นเล่นเมื่อนานแล้วแต่เล่นไม่เข้าใจเล่นไม่เป็นครับผมก็เลยไม่รู้จะเล่นไงพี่ก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าพี่ stream Minecraft ขึ้นมานะให้ทุกคนมาบอกหน่อยว่ามันเล่นยังไง <laughs> ถ้าบอกกันแบบ real time มันก็น่าจะเข้าใจง่ายกว่าใช่ไหมเออ ถ้าแบบเล่นเป็นคลิปไอ้มาคอมเมนต์พี่ก็อาจจะไม่เข้าใจแล้วเดี๋ยวนะมันเก็บไว้เท่าไหร่วะเนี่ย ไป นอนโอ้โหยังกการสองมีหน้าการสองเพื่อให้แต้มตัวหมดเหรอเพื่ออะไรมาแล้วครับผมถาไปจะโลมาแล้วเอาละจังหวะนี้มีสี่ครับผมมีสี่เขาจะตบเลยหรือเปล่ามีสี่ตบสี่ครับผมทุกคนโอเค โอ้โหเรียบร้อยมันเล่นเก็บพี่รอบละตัวครับผมและมาครับผมมหาเทพเซโดมาแล้ว เห็นไหมไม่ถึงครับผมไม่ได้ one shot นะพี่ไม่อยากเสียเซตโนครับผมเสียตัวอื่นได้นะแต่เซตโนไม่ควรเสียผมไป นอนบับเรียบร้อยเพราะเซตโนนั้นเราจะเอาไปจัดการพวกกินเนื้อในรอบที่สี่และรอบที่ห้าและจังหวะนี้มีสี่ครับผมมีสี่มีสี่ตบสามครับผมโอเค สวยงามสวยงามมันต้องอย่างนี้แหละแล้วก็ได้เวลาไป นอนปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บบับเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบที่สามครับผมสวยงามครับผม รอบนี้ถือว่าสวยงามอยู่อะเพราะ เอ ไอ มันใช้อ่านกหมดใช่ไหมล่ะมันก็ดีดีหน่อยดีหน่อยรอบสี่จัดมา <laughs> ทำอะไร ตุถามจริงๆเหรอเพื่อนทำอะไร ห้าพันเจ็ดไอตัวนี้เลือดห้าพันเจ็ดตัวนี้เลือดสี่พัน ถ้าพี่เอามาแทงเหรอ เอามาแทงก็ไม่อยู่อยู่ดีป่ะวะเอาอะไรไปแทงวะทุกคนมันเอาอะไรไปแทงได้วะแบบเนี้ยมันจะไปโอ้โหให้มันยืนให้มันถึงรอบ ก็พอแล้วมั้ง มาจัดครับผม โคตรให้เป็นอีกอีกแพ็คหนึ่งที่โคตรของโคตรจะน่าเกลียดไอ้พวกแนวเนี้ย พี่ถึงบอกไงทุกคนมันรณรงค์มันรณรงค์กินพืชหรือยังไงช่วงนี้มันเป็น ช่วงพืชผลหรือยังไงเฮ้พืชโลกเหรอวันพืชโลกเหรอ โอ้โห <laughs> ตาตูไปกันไว้ดิตาตูไปกันไว้ดิ อาถามทุกคนที่เซตโนสองตัวมันจะไปสู้กับกินเนื้อสามตัวได้เหรอวะอาถามจริงๆเลยเนี่ย ทุกคนลองคิดสภาพตามเนี่ย คิดว่ามันจะกันหรือจะชาร์จวะ ไม่กล้าตบต่อแล้วเนี่ย ตัวว่าแล้วว่ามันต้องชาร์จดีนะไม่กันสามถ้ากันสามเมื่อกี้แต้มหมดเลยนะ เอ ไอ จะเหลี่ยมตูไปไหน โอ้โห ยอม ผมยอมคุณแล้วครับ เอ ไอ ไป โดนบับเรียบร้อยไปดิ ตัวไม่เคืองอะไรหรอกตัวเคืองว่าเอากินเนื้อมาสามตัวได้ยังไงมันควรจะมีนกมาขั้นสักตัวหนึ่ง โอ้โหแล้วมัน ยังมีหน้ามาเหลือหนึ่งอีกนะเว้ยโอ้โหตัวเห็นนะตัวเห็นนะตัวไม่ลืมแต้มเลยรอบเนี้ยตัวเห็นนะว่ามันเหลือหนึ่งอ่ะ พี่พี่ต้องตีเผื่อเหรอวะทุกคน โอ้โหสุดยอด ตีเผื่อแล้วมันเอาไปชาร์จอีกโอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย ถ้าพี่กันสี่ชนะแล้วแต่พี่ ก็คิดว่ามันจะไม่ชาร์จโอ้โหตัวว่าแล้วไง เฮ้ย อะไรของมันวะ อะไรของ <laughs> เฮ้ยทุกคนเออแต่ถ้าตีมาถึงรอบสี่แล้วได้ regen อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะผม ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะทุกคนพี่อัดคลิปยาวไม่ได้อะทุกคนจริงๆถ้าอัดคลิปยาวแล้วเดี๋ยวจะมันจะเสียได้ผมแล้วมันเหลืออีกเก้ารอบเก้ารอบได้ผมที่พี่จะมาตบมันโอเคแหละวันนี้ตูยอมแพ้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกัน
A few moments later.
ข้องใจจัดจริงๆครับผมทุกคน Earth Day Tour ขออีกครั้งนี้มา โอ้โหตอนนี้เราพี่ทราบแล้วนะผมว่าต้องพบเจอกับอะไรใช่ไหมอือหือแล้วดูตัวที่ให้มาปะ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 ปามหกพันโอเคเอาเลือดเยอะไว้ก่อนเฮ้ยไม่มีตัว ไม่มีตัวแบบเซโนมาเลยเอ้าตัวเลือกผิด เอามันไม่มีตัวแบบเซโนมามันจะไปชนะยังไงวะเนี่ยโอ้โห แล้วมันไม่มีตัวแบบเซโนมาจะไปชนะยังไงวะเนี่ยโอ้โหแล้วเซโนมีตัวท้ายตัวเดียว ชิปแล้วตูเอาไงดีวะ มันต้องเปลี่ยนมาอยู่แล้วฮะทุกคนมันต้องเปลี่ยนมาอยู่แล้วปะจัดครับผม ขอแบบ speedrun เลยรอบนี้ ขอแบบ speedrun เลยมาเจอกันแล้วหน่อย ฟึบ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 สองพันหกโอ้โหเฉียดนิดเดียวเองอะไอ้ นิดเดียวเองจริงๆครับผม โอเคมา เราจะเล่นแบบรวดเร็วเลยครับผมอันนี้เป็นรอบแก้มือ <laughs> เขาเรียกรอบแก้มือแล้ว เอ ไอ นะ เอ ไอ มันก็ยังจะแบบเหลี่ยมอีกนะ อือหือลงมาไม่ตบซะด้วยสองมา จังหวะนี้มีสองตบสองหรือเปล่ามีสองตบสองครับผมโอเคโอ้โหกิก้าไคโล ฟึบพี่ไปแบบรวดเร็วเลยนะครับผมวันนี้บอกเลยว่า speedrun แบบจ่าจ้า speedrun แบบจ่าจ้าไปนอนบักเรียบร้อยครับผมรอบแก้มือต้องมาและมาครับผมเซลโมโดดอนมาแล้ว มันเร็วไปหรือเปล่าวะ <laughs> มันเร็วไปหรือเปล่าวะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเวลามันตีกันเนี่ยโอเคปรับธรรมดาดีกว่าทุกคนไม่ใช่อะไรเดี๋ยวคลิปตูจะค้างอีกเดี๋ยวคลิปจะมีปัญหาคลิปตูจะค้างตลอด ไม่มีปัญหาครับผมตบแบบนี้ ได้เสียไป นอนโอเคกันหนึ่งบักเรียบร้อย <laughs> เอาละไม่เสียเหลี่ยม เอ ไอ ครับผมวันนี้ทาเป็นชโลมบ้าแล้วแต่นะครับผมไม่มีเซตโนดิปกติถ้ามีเซตโนมันยังพอคุยกันได้ใช่ไหมแล้วอันนี้นะผมไม่ว่าจะชุบหรือฮิวมันก็สามร้อยเงินเขียวครับผมเพราะฉะนั้นเรา เอ อาร์ ตบ เอ อาร์ ตบเลยไม่ต้องกลัวให้มันตุยไปเลยก็ได้ครับผมตัวหนึ่งนะถ้ามันแบบว่าจำเป็นแล้วจริงๆอ่ะไป นอนฟืบมากิก้าไคโลนำทีมบักเรียบร้อยเฮ้ยไม่เสียตัวรอบแรกโอเคก็จบไปในรอบแรกครับผมสวยงามครับผม วันนี้รอบแก้มือเราต้องจัดหนักๆครับผม เอ ไอ แบบนี้รอบสองจัดมา รอบแรกเป็นการเซิร์ฟเตอร์โอ้ เนี่ยทุกคนอย่างที่บอกนะผมไม่ว่าจะคุณจะฮิวหรือว่าจะอะไรนะผมมันก็สามร้อยอยู่แล้วใช่ไหม ถ้าเกิดว่า swap ตัว อ๋อมัน swap ตัวมันจะบอกเราข้างล่างเลยครับผมว่าจะได้เป็นตัวอะไรนะ เกลือ <laughs> โอ้ยชิปแล้วตูจะทำไงดี ฟึบ ปะจัดครับผม ยังไงก็ต้องตายตัวหนึ่งรอบหนึ่งเนี่ยยังไงก็ต้องตายตัวหนึ่งครับผมรอบแรกถือว่าพี่โชคดีนะ ควรจะให้ตุยไปเลยไม่เป็นไรหิวก็สามร้อยชุบก็สามร้อยงั้นปล่อยตายตัวหนึ่งแล้วเราก็ค่อยชุบขึ้นมาครับผมแพ็คแบบนี้แพ็คแบบนี้จริงๆพี่ก็ไม่สมควรให้ตีนะมันเสียดายเงินเขียวแต่ว่ายังดีนะผมที่ตอนเริ่มต้นเนี่ยมันให้เราฟรีมันดีแค่ช่วงนั้นแหละเออ <laughs> ทุกอย่างคือมันดีแค่ช่วงนั้นแหละอย่างอื่นไม่มีความดีไม่เกิดโอเค ไม่เกิดจริงๆ โอ้โห ตุกาแล้วตุกาแล้ว เอ ไอ เอาราสาบาจากหวาดีมีสามตบสามมีสามตบศูนย์ไปเลย ขอบพระคุณ เอ ไอ ที่รัก <laughs> มันน่ารักจริงๆเลย เอ ไอ ยุคนี้มันน่ารักจริงๆเลยนะความเหลี่ยมความล้ำความหืมฉลาดล้ำฉลาดคิด นี่ตูถึงจะต้องมารอบแก้มือเลยเนี่ย แล้วยังไง คือกาจะตบตูแปดใช่ไหมไอ้ที่ที่ทำอยู่เนี่ยกาจะตบตูแปดใช่ไหม โอเคมันจะกันสี่โชคดีไปหน่อย โชคดีไปหน่อยทุกคนโอเคขอร้องตบห้าเพื่อนขอร้องตูขอร้อง ตูขอร้องสวยงามเราเพื่อนกัน เอ ไอ เราเพื่อนกันรอบนี้มาแก้มือนั้นก็เบาๆให้เพื่อนหน่อยนะ <laughs> งั้นก็จัดเบาๆให้เพื่อนหน่อยนะรอบแก้มือเนี่ยไป นอนเมื่อกี้ว่าจะกันสองปึ๊บปึ๊บบักเรียบร้อยเตะใส่หน้าไปเลยลาจา <laughs> มาราเซลโบโดดอนมาแล้วเอารานกเอี้ยงน้อยนกเอี้ยงน้อยจังหวะนี้มีสี่ตบสี่มีสี่ตบสี่ โอ้ยมันไม่เปลี่ยนตัวว่านึกว่ามันจะเปลี่ยนอินโดลงมานึกว่ามันจะตบสี่ด้วยเอาละเอาละ ไอการที่พี่พูดว่าให้ เอ ไอ มันตบเท่านั้นเท่านี้อ่ะมันก็เป็นการแค่แบบว่าคิดว่ามันจะควรจะทำ <laughs> แต่มันไม่ทำหรอกทุกคน <laughs> เอาแล้วมันส่งอินโดมินัสเร็กลงมาแล้วครับผมทุกคนโอ้ยลงมาปุ๊บตบมาแบบนี้ บับอืมนี่ตัวจะไม่เสียสักตัวเลยเหรอเนี่ยถามจริง โอ้โหแบบนี้สวยงามครับผมทุกคนแบบนี้สวยงาม เก็บไว้บ้างเก็บไว้บ้างไป นอนปึ๊บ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 เตะหน้าเข้าไปดิ <laughs> รอบแก้มือรอบนี้มาดีว่ะรอบนี้มาดีและเอาละนกเอี้ยงสโมโนดอนมาอีกแล้วนกเอี้ยงน้อยมีสี่ตบสี่เลยหรือเปล่ามีสี่ตบสี่เลยหรือเปล่าและไม่ตบอีกแล้วครับผมมันอาจจะกันสี่ มันอาจจะกันสี่หรือกันสองไป นอนโอเคกันสองครับผมปัดเรียบร้อยเอาหัวขวิดไป โอเคจบไปในรอบที่สองครับผม สวยงามครับผม เฮ้ยวันนี้มาดีว่ะทุกคนวันนี้มาดีว่ะรอบสามจัดมา โอ้ใช่สิใช่สิรอบนี้มันจะเป็นแบบนี้ครับผมทุกคนป้าจัดครับผม รอบนี้ต้องตุยตัวหนึ่งมันต้องชุบอยู่แล้วป่าวะเดี๋ยวนะแล้วรอบหน้าตูจะไหวปะเนี่ย รอบหน้าตูจะไหวไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว รอบหน้ามันกินเนื้อสี่สามตัวไม่ใช่เหรอใช่ไหม รอบหน้ากินเนื้อสามตัวครับผมยังไงก็ต้องให้ตุยตัวหนึ่งเพราะมันต้องชุบอยู่แล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคกิก้าไคโลรับไหวลูกพ่อทำดีแล้ว ปึ๊บโอเคมีสองต่อสองครับผม ปึ๊บปึ๊บไป นอนรอบนี้ชิวๆรอบนี้ชิวๆครับผมมันทำให้เราตายใจใช่ไหม โดยการเอานกมาสามและไซโคดอนมาแล้วเอาละ นกดำโอเค ปึ๊บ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 เดี๋ยวไอ้นกหัวหงอนหัวนกหัวหงอนมาต่อเฮ้ยแล้วตบน้องเรียบร้อยครับผมจริงๆรอบเนี้ยไม่ให้ตายสักตัวก็ทำได้นะแต่ว่ายังไงเดี๋ยวมันก็ต้องชุบอยู่แล้วอะทุกคนก็เลยเอออะ เอาเถอะ ไป นอนบักเรียบร้อยครับผม มาไอ้นกหัวหงอนมาแล้ว วันนี้เรามาแก้มือแบบจัดจริงครับผม นี่ถึงกับข้ามวันเลยนะ คลิปก่อนหน้านี้เสียไง <laughs> คลิปก่อนหน้านี้เสียไง เฮ้ยป่าเอ้าตบแล้วดิไปนอนเอานอนเลี้ยงตัว บับเรียบร้อยโอ้โหรอบสามมันง่าย easy เกินโอเคก็จบไปในรอบที่สามครับผมสวยงามครับผม วันนี้พี่มาแบบรู้ตัวแล้วพี่มาแบบแก้มือครับผมเรารู้ตัวแล้วว่าต้องเจอกับสถานการณ์อะไรครับผมรอบสี่จัดมา เราก็จะ speedrun จ้าจ้าหน่อยนะผมแล้วก็ไม่ตกใจกับที่มันเอามานะครับผมแล้วก็เราจะฮิวสามร้อยเข้ามา โอเคแล้วก็อันนี้ ฮิวก็สามร้อย แต่ถ้าไม่เอามันไปจะยังไงล่ะใช่ไหม โอ้ยตูจะบ้าละปึ๊บปึ๊บอ่าโอเคเอาไว้ตัวท้ายน่าจะไหวอยู่มั้งแบบนี้ปะจัดครับผม รอบแก้มือของตูนะขอร้องอ่ะเพื่อน อย่าตึงเกิน <laughs> อย่าเรียมเกินไม่ใช่เลยหรอก เอ ไอ รอบที่แล้ว เอ อาร์ มาตบเลยนี่รอบนี้ต้องตบนะรอบนี้ต้องตบนะเพื่อนนะ เอาอีเพื่อนมันตบแบบเรียมเรียมใส่ตู <laughs> มันตบแบบเรียมๆใส่ตูทุกคน ไม่ไหวแล้วครับกับ เอ ไอ แบบนี้ เอ ไอ ยก ชิปแล้ว แล้วไม่เก็บอะไรตอนนี้วะ โอ้โหทุกคนดูดิครับผม ดูมันทำดิครับผม เนี่ยเรารอบสี่มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะเว้ยมันเป็นอย่างนี้เลยโอ้โหเราจะไปชนะมันยังไงวะรอบที่แล้วเซตโนก็เกือบชนะแล้วถ้าไม่พลาดนะครับผม ไปคิดอะไรกับมันเยอะว่า เอ ไอ อ่ะเอาจริงๆคิดอะไรกับมันได้เหรอถามจริง โอ้โห ถ้าไม่ตบให้ตายเลยนี่ก็ยุ่งยากนะพี่บอกเลยถ้าไม่ตบให้ตายเราตายเองนะฮะผม ชิปแล้วแล้วเหลือกินพืชตัวเดียวไปสู้กับกินเนื้อสองตัวโอ้ตูจะบ้า กินพืชตัวเดียวไปสู้กับกินเนื้อสองตัว มันจะไปชนะได้ยังไงเล่า เอ ไอ โอ้โห เว้ย <laughs> ความร้อนดั่งไฟเยอะ หรือแพ็คนี้มันไม่ได้ทำมาให้ตูชนะหรือเปล่าวะ เอาไงวะมันจะสะดุ้ง damage ไปเท่าไหร่เนี่ย มันจะสะดุ้ง damage ไปเท่าไหร่วะทุกคนไม่รู้จริงๆฮะ โอ้โหรอบหน้าไม่รู้มันจะทำไงด้วยดิไม่รู้มันจะทำไงด้วยดิเรามีประสบการณ์แล้วว่าต้องกันต้องกันหมดครับผมมันมีประสบการณ์แล้วไงขอร้องตีสี่เถอะวะเพื่อนคาโน่ขอร้องตีสี่ตูตีสี่ตูจังหวะนี้ตีสี่ ขอร้องโอเคยู เรามีประสบการณ์แล้วครับผมรอบที่แล้วเราพลาดโดยการไม่กันหมดไป นอนรอบนี้ตูไม่พลาดเว้ย โอเคจบไปในรอบที่สี่ครับผมสวยงามครับผม รอบนี้มาแบบจัดเต็มเพื่อนตูบอกมารอบท้ายจัดว่า เดี๋ยวนะ รอบนี้ถึงจะมากินเนื้อกินนงกินเนื้อสองทุกคนแต่ขอโทษนะครับผมเดี๋ยวนะพี่ฮิวไปแล้วพี่ใช้เงินเกี่ยวไปเท่าไหร่สามร้อยใช่ไหม สามร้อยแล้วเนาะ โอ้โหหกร้อยแล้วนี่อันนี้คือหกร้อยแล้วนี่ทุกคน อย่างนี้ได้ปะวะ อย่างนี้ได้ปะวะมันต้องหิวเลือดขึ้นมาหน่อยปะวะ ชิปแล้วเอาไงดี โอ้โห มันมันสองตัวก็จริงนะกินเนื้อแต่ทุกคนดูค่าพลังมันดิ แพ็คนี้พี่ต้องเสียเก้าร้อยครับผมทุกคนเอาจริงๆ จริงๆไม่หือเอาวะเอาวะทุกคนมันรอบแก้มือนี่ใช่ไหมรอบแก้มือมันก็ต้องจัดหนักจัดจริงหน่อยครับผม มาจัดครับผม รอบแก้มือมันก็ต้องจัดแบบจริงๆหน่อยฮะเอาแบบจังๆครับผม แล้วค่าพลัง เอ ไอ คือน่าเกลียดมากอะรอบนี้ถึงจะมันกินเนื้อสองตัวก็จริงนกหนึ่งแต่มันน่าเกลียดมากไอ้รอบเมื่อกี้ยังดียังดีกว่า ทุกคนครับผมอะไรไม่ติดตูไม่ติดอะไรเลยตูติดอย่างเดียวเลยตูติดอย่างเดียวเลยก็คือเนี่ยมันเอาไปชาร์จแบบเนี้ย โอ้แล้วมีหน้าตีหนึ่งอีกนะ แล้วมีหน้ามีตีหนึ่งอีกนะไม่รู้มันเก็บแต้มเท่าไหร่ตอนเนี้ยช่างมัน ช่างมันตูชาร์จไปแล้ว <laughs> น่าเกลียดจริงๆครับผมทุกคนสี่มาจังหวะนี้มีสี่ตบสี่มีสี่ตบสามโอ้ย มีสี่มันยังตบสามอีกเท่ากับมันเหลือหนึ่งไม่รู้ชาร์จหรือกันครับผมได้เปรียบขนาดนี้ยังไม่พออีกเหรอวะถามจริงๆเหรอ ได้เปรียบขนาดนี้ยังจะต้องมาเหลี่ยมใส่กันอีกเหรอวะ โอ้โหมันเก็บไว้กันทุกคน โอ้ตัวสุดจะทนจริงๆฮะแล้วค่าพลัง damage เราก็ตีมันแทบไม่เข้า ตีมันไม่เข้าเอาทุกคนดูค่าพลังตูตี้ เออ เออเอา ตูทำไงเนี่ย <laughs> ตูทำไงเนี่ยเดี๋ยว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  ถ้าเปจโลลงมาถ้าเปจโลจะถูก buff พลังลงครึ่งหนึ่ง โอ้โห เดี๋ยวนะพันแปด เก้าปึ๊บเก้าร้อยหน่อยหน่อยเก้าร้อยหน่อยหน่อยมันจะตีคูณเราขึ้นมาได้เลือดเรามีหกพันสามเก้าร้อยหน่อยหน่อยปึ๊บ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  มันต้องเผื่อคูณอีกนะมันจะมีคูณ damage ส่วนตัวอีกนะผมทุกคนเพราะฉะนั้นต้องคำนวณดีๆโอ้โหเหลือหนึ่ง เหลือหนึ่งให้ตูเนี่ยนะแต้มนะโอ้โห บับเรียบร้อย โอ้โหทุกคนนี่เลยครับผมข้อเสียคืออะไรคือถ้าฝั่ง เอ ไอ มันเลือดเยอะแล้ว damage เราถูก buff ลงอ่ะมันต้องใช้แต้มเยอะแล้วตูตูเหลือหนึ่งถ้าตูไม่คำนวณดีๆตายแล้วเพแล้วโอ้โหโอเคทุกคนรอบแก้มือชนะว่ะรอบแก้มือชนะว่ะได้เวลาไป นอน บับเรียบร้อย ฮะ โอเคจบไปในรอบท้ายครับผมโอ้โหโคตรเหนื่อย นี่แค่ Legend สองไอตัวสองตัวนี้แล้วสองตัวนี้มันซ้ำมันซ้ำเพื่อนตัวปลดล็อกหมดแล้วโมซาตอกับเมกาทีเลียมมาตัวไหนก็ได้ตัวต้องเสียเงินเกี่ยวเก้าร้อยเลยเหรอถามจริงๆโอ้ทุกคนดีใจไหมเนี่ย โอเคโมซาตอครับผมทุกคนใครอยากได้คงไม่ต้องบอกหรอกนะใครอยากได้หรือไม่อยากได้ <laughs> มาตีก็เตรียมเงินเขียวกันมาด้วยเหนื่อยจริงๆครับผมรอบแก้มือนี้ดูกันให้ช่ำๆเลยครับผมทุกคนคลิปก่อนหน้านี้ที่อัดไปคลิปมันเสียนะก็พยายามกู้คืนไฟล์นะผมเบื่อมากเวลาคลิปเสียนะทำให้หมดกำลังใจและท้อไม่ค่อยลงคลิปขออภัยด้วยนะผมที่ปล่อยให้รอกันก็ตอนนี้กลับมาแล้วก็ยังไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยครับผมแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้ฮู้เจอกันใหม่ครับผม